พร้อมยัง ระวังกล้อง
อะไรนะคะ
ได้เลยเริ่มได้เลย
อ๋อโอเคได้ค่ะ
รอรอไทยรัฐแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคได้จ้ะได้จ้ะ
แป๊บหนึ่งไทยรัฐยังไม่เสียบ ถ่ายรูปก่อนลูก
อ๋อได้ค่ะ
ถ่ายด้านนี้นะคะ
โอเค นี่ค่ะ ได้จ้า
พร้อมไหม
พร้อมจ้า
เริ่มเลย ฝั่งนี้
โอเคมาจ้ะ
โอเค
โอเคค่ะ ยี่สิบ ปีของ Absolute Health วันนี้
ค่ะ
มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
อ่าต้องบอกว่าคือการอ่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการของที่นี่จริงๆมาหลายปีมากๆนะคะก็รู้สึกยินดีที่ทาง AbsoluteHealth เนี่ยก็คือเชิญให้เรามาเป็นเป็นแขกในวันนี้นะคะเพราะว่าแกรนเองก็ทำทุกอย่างของที่นี่มาหมดแล้วนะคะในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยก็ หลายปีมากน่าจะสักสามสี่ปีได้แล้วอะค่ะใช่คือเริ่มจากแกรนก่อนแล้วแกรนก็ไปดึงพี่เกรซเข้ามาแล้วก็ไปดึงคุณแม่เข้ามาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสมาชิก AbsoluteHealth ค่ะ
เรียกได้ว่าประสบการณ์จากผู้ใช้จริงเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์เลยค่ะว่าแบบเราสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างจากการที่แบบว่าเราได้เข้าเอ่อรับการบริการที่นี่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีอะไรที่หลากหลายมากแล้วก็ ช่วยสุขภาพเราได้มากจริงๆอย่างอย่างอย่างแต่ก่อนที่แบบว่ามีปัญหาสุขภาพเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
พี่แกนใช้บริการในด้านตรงไหนบ้าง ในส่วนไหนบ้าง
โอ้โห
พอจะแบบยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เออ <laughs> เยอะมากค่ะก็คือเขามีอะไรก็ใช้หมดเลยคือโดยส่วนตัวเราเป็นคนเหมือนเป็นคนอ่อนเพลียนะคะแล้วก็เป็นคนท้องผูก นอนไม่หลับบ้าง เอาเยอะเหมือนกันใช่ก็เลยแบบว่ามีทำเป็นอ่าดริปวิตามินแนท ค่ะที่เป็นแบบว่าเป็นวิตามินที่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะแล้วก็จะมีอ่าทำ colon คือการแบบว่าเอ่อล้างลำไส้นะคะแล้วก็อาจะมีเอ่อ ozone therapy คือเป็นการแบบเอาเลือดออกมาแล้วเอาไปปั่นกับออกซิเจนแล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายแล้วทำให้ร่างกายเราแบบเหมือนฟื้นฟูได้ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี โอ้โหเยอะมากกายภาพบำบัดด้วยเป็นแบบว่า shock wave พี เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะมากเลยอะ
แสดงว่าต้องดีมากจริงๆถึงได้เลือกเป็น Absolute ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอามาที่นี่ครบจบในที่เดียวด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีบริการอะไรแบบเยอะแยะมากมาย
สำหรับคนที่อยากจะแบบ ดูแลสุขภาพอยากให้น้องเกรซแนะนำหน่อยค่ะว่าทำไมต้องเป็น Absolute
ได้ค่ะ คือต้องบอกว่าแกรนอะมาเจอ Absolute โดยที่แกรนอะ search ในอินเทอร์เน็ตเองนะคะ search จากในอินเทอร์เน็ตเองอันนี้คือเรื่องจริงว่าเราอ่ะอยากจะ drip วิตามินแนทแล้วก็เลือกว่าจะเป็นที่ไหนดีแล้วก็ตัดสินใจมาเลือกที่นี่ค่ะที่ Absolute Health แล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าที่นี่คือบริการดีมากแล้วของทุกอย่างคือคุณภาพ คือสุขภาพแกนดีขึ้นมากๆจากที่เนี่ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณ Absolute Health ด้วยค่ะที่แบบว่าที่เหมือนเป็นเหมือนแบบทางสว่างให้กับสุขภาพร่างกายกันค่ะเพราะว่าดีขึ้นมากจริงๆใช่ค่ะ
แกไม่ อ่ะอ่ะอ่ะอยากให้พี่แกนอวยพรนิดนึง
จ้ะ อ๋ออ๋อได้ค่ะได้
ถึงยี่สิบปี
ได้จ้ะได้จ้ะอ่าก็ขออวยพรให้ Absolute Health นะคะอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะอย่าปิดนะคะ <laughs> อยู่ไปนานๆนะคะถ้าปิดคือไม่รู้จะไปไหนแล้วจริงๆเคว้งเลยนะใช่เพราะว่าคือการแบบจริงๆการรักที่นี่มากเพราะว่าพี่ๆพี่ๆพนักงานทุกคนอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้จักแล้วก็สนิทเขาเรียกว่าอะไรคะคือเจอกันมาหลายปีแล้วค่ะแล้วคุณหมอที่นี่ก็เก่งมากแล้วก็ รู้สึกว่าเราเราคงจะไม่ไปไปที่อื่นแล้วนอกจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้อยู่ไปนานๆเป็นสี่สิบห้าสิบนะคะจนแก่เฒ่าก็มาดูแลแกรนด้วยใช่ค่ะ love ค่ะ Absolute
อ่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเจอทุกครั้งก็คือแบบสวยขึ้นทุกครั้ง
ค่ะ อุ้ยบ้าหรอก็เข้าคลินิกบ้าง <laughs> เข้าคลินิกบ้างอืม
หัวใจมันต้อง happy ด้วยหรือเปล่ามันถึงแบบออร่าออกมา
Yes อืม
แห้งมากเอาอะไรมา happy ไม่เลยคือแบบว่าแห้งสนิทจ้าไม่มีเลยเนี่ยจะสองปีละที่โสดที่แบบที่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะไม่ได้โมนะ
ปิดมีแบบปิดหรือว่าหรือว่า open หรือว่า
ไม่ได้ปิดแต่ว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยเอางี้ <laughs> ใช่ก็คือไม่ได้เป็นคนมีสังคมแบบไป hang out กับเพื่อนหรือเพื่อนจะแนะนำให้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเจอเองละกันเจอเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราเป็นคนที่ไม่ออกจากบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ทุกวันนี้ก็จะบ่นในไอจีอะไรเงี้ยตลอดแหละว่าโสดโสดโสดแต่ก็คือมึงไม่ออกจากบ้านไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม เปิดการแจ้งเตือนแชทเลยคะเปิดการแจ้งเตือนแชทหรือยัง
ก็เข้าไปดูกล่องข้อความบ้างนะในไอจีอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเออแต่ก็คือเราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยคือการไม่เคยมีความสัมพันธ์จากคนที่แบบว่าเหมือนแบบเจอกันผ่านออนไลน์แล้วแบบทำความรู้จักอะไรเงี้ยไม่เคยมีมีเป็นแบบเจอหน้าแล้วก็เออค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ไม่มีใคร หรือเราจะต้องเปิดใจคะพี่แกน
ใช่
เปิด
เปิดนะเปิดสุดๆเปิดสุดๆแต่มันแบบมันไม่มีอ่ะคือมันไม่มีเข้ามาอยากให้มีเหมือนกัน
ไม่เอา พอไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปแบบมันไม่ได้ออกจากบ้านอ่ะปัจจุบันแบบใช้เวลากับอะไรเยอะที่สุดคะช่วงนี้
อืม ใช้เวลากับอะไรเยอะที่สุดอะคะกับ TikTok ค่ะ
TikTok
การทำงานใน TikTok แบบเต้น TikTok หรือแบบงานใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็งานอีเวนต์งานร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากันก็ไม่ได้รับละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ในปีหน้าด้วยใช่อ่ะนะคะได้ซิงเกิลใหม่ตอนนี้เนื้อเพลงยังไม่เสร็จนะคะก็ นะคะทำมาเกือบปีแล้วนะคะก็ค้างตึงอยู่แต่ว่าปีหน้าได้ออกแน่ๆ
มันยังไม่เสร็จแต่มันบ่อกได้ไหมว่าเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรมันต้องมีแบบสารตั้งต้นไว้แล้วหรือเปล่า
ใช ได้เลยคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของแกนโดยตรงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องความรักบอกแค่นี้ใช่เป็นเรื่องแบบประเด็นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยากนำเสนออะไรแบบ ใหม่ๆดูบ้างค่ะใช่
ถ้าอย่างนี้แนวเพลงมันก็ต้องเป็นแบบแนวเพลงช้าๆหรือว่าเป็นแบบเพลงเร็วเลย
เป็นเพลงแดนซ์ค่ะใช่เป็นเพลงแดนซ์แต่ว่าเราก็จะมีความแบบ
อืม
คือตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเนื้อเพลงยังไม่เสร็จ
มีบีทมีบีท
<laughs> นะคะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันผิดไงเดี๋ยวมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ นั่นแหละค่ะก็ฝากไว้ก่อนปีหน้าจะได้เจอกันแน่ๆค่ะ
ได้ฟังแน่
ช่วงต้นปีหรือว่าช่วงต้นปีหรือว่ากลางกลาง
กลางปี
หวังใจว่าจะเป็นต้นปีก็หวังมา หลาย หลายอันนี้แล้วเหมือนกันใช่แต่ว่าก็คิดว่าก็อยากให้เป็นต้นปีค่ะแบบก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยคนจะได้เอาไปแบบว่าอืมไปเต้นเต้นสนุกสนุกกัน
แล้วเขายังเป็นเพลงแดนเนาะเปิดปีใหม่มาได้ฟังเลย
สาธุค่ะ
ปีหน้าปีหน้า
<laughs> สาธุนะ ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงปีหน้าเดี๋ยวก็จะเป็นแบบปีใหม่แล้วปีนี้แบบมี
ค่ะ
plan ว่าจะไปไหนบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อปีนี้กันมีงานเขาดาวค่ะที่ต่างจังหวัดค่ะใช่ก็รับงานเขาดาวทุกปีค่ะเป็นปกติใช่
อืม
จะปีหน้าแล้วมันมีโกลไหมคะแบบเราอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จอย่างเงี้ยในปีหน้าอย่างเงี้ย
อืม
อืมที่จะถึงนี้
ตั้งโกไว้ไหมอย่างเช่นแบบหาแฟนให้สำเร็จ
อื
หรือว่า
ม
จะไม่โสดแล้วในปีหน้าอย่างเงี้ยแม่
เป็น content creator คนใหม่
คือตั้งโกอย่างนั้นมาสองปีละ <laughs> มันไม่เคยได้เลย เออจริงๆแล้วกันก็ ในเรื่องของแบบว่าเออความสัมพันธ์จริงๆแล้วนะคะเอาจริงๆแล้วตอนเนี้ยคือก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะขวนขวายมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฉยๆถ้ามีเข้ามาก็ดีแต่ถ้าแบบไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันก็อยู่ได้ฉันก็อยู่บ้านของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าโกงในเรื่องของการทำงานนะคะก็คิดว่าเพลงเนี้ยแหละค่ะแล้วก็อ่างานใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีธุรกิจ ที่ กำลังจะ launch ออกมาแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามด้วยอันเป็นเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำมากๆค่ะ
อาจจะต้องมีสายมูบ้างไหมต้องขอพระแม่บ้างไหม
สุดๆสุดๆสุด
พ่อแม่ต้องขอพ่อแม่ไหมคะ
สุดเลย
ๆใช่ค่ะก็คือบ้านแกนอย่างเกรซหรือแกนเนี่ยก็เป็นเป็นสายมูอยู่แล้วอะแบบมูไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขออะไรไปบ้างขออะไรไปบ้าง
ก็จริงๆก็ขอให้ คือเวลากันขอพรอะกันจะขอแค่ว่าขอให้ขอให้ตัวเองมีสติ แล้วก็มีใช่จริงๆขอแค่นี้ไม่ได้ขอให้แบบว่าไม่ได้ขอว่าไม่ต้องมีอุปสรรคหรือแบบแบบอะไรใดๆนะขอให้ตัวเองมีสติพอเพราะรู้ว่าเพราะรู้ว่าอุปสรรคอะมันมีอยู่แล้วปัญหามันมีอยู่แล้วคือขอแค่สติ
อืม
จงประทานมาให้ฉันเพราะทุกวันนี้ไม่ค่อยมีจริงๆก็ขอแค่แบบสติกับพลังบวกให้เราแบบ ก้าวข้ามผ่านทุกๆอย่างไปได้อะไรแบบนั้น
ปีนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งปีเนาะที่หลายๆอย่างเข้ามามีรางวัลให้กับตัวเองไหมคะในสิ้นปีนี้แบบว่าอ้าเหนื่อยทั้งปีมีอะไรเป็นของรางวัลให้ตัวเอง
จ้ะ
พักผ่อน
อ๋อรางวัลเหรอคะ
รางวัลชีวิต
จริงๆก็
รางวัลให้กับตัวเองในหนึ่งปีนี้
จริงๆก็ให้รางวัลตัวเองทุกวันเลยนะ
อ่าทุกวัน
<laughs> ช็อปออนไลน์ทุกวันเลยให้รางวัลตัวเองแบบไม่หยุดเลยใช่ เออใช่
อ่ะแสดงว่าเราเป็นมัมหมี่มัมหมี่ใน TikTok
มัมหมี่ใช่เราเป็นมัมหมี่ก็เนี่ยแหละค่ะให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อของน้องเนยเนี่ยแหละเป็นการแบบฮีลใจของเรา
ใช้เวลากับน้องเนยในหนึ่งวันเยอะไหมคะกับ TikTok
กับคอนเทนต์น้อง
คอนเทนต์
เยอะ
เนย
เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าคือตื่นขึ้นมาก็ต้องเช็คแล้วว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้นะทุกคนถึงทุกคนอาจจะแบบ งงที่แบบ มายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือไม่คิดเหมือนกันค่ะแต่ว่าแต่ว่ามีความสุขมากเลยที่แบบว่าได้ได้อยู่ในด้อมน้องแล้วก็ได้ได้ได้แบบติดตามน้องคอยให้กำลังใจน้องอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีน้องเนยมีน้องเนยก็ไม่เหงาแล้ว
ใช่รักน้องเนยไม่เจ็บเลยสักวัน
เน่
ใช่เราไม่ต้องมีผู้ชายเราก็มีลูกได้ เออลูกสาวเป็นมาสคอต
อันนี้บอก
อันนี้
เออ
อันนี้บอกใครไว้หรือเปล่าคะบอกคนในอนาคตไว้หรือเปล่าหรือว่า
ไม่ได้น้อง
ไม่ไม่
ยังไง
เข้ามาได้นะคะเข้ามาได้
แสดงว่าใครที่เข้ามาก็ต้องรักน้องเนยเหมือนกันเพราะว่าเรามีลูกแล้ว
ใช่ ใช่อย่ามาแอนตี้น้องเนยนะไม่ได้ อันนะคะ ไปดูมาค่ะใช่โอ้น้ำตาแตกไปดูในไอจีแกนได้แกลงคลิปไว้แล้วใช่ว่าว่าแบบคือตอนแรกแกไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้าหลังเวทีเพราะคิดว่าน้องคงเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออพี่ทีมงานบอกว่าเอออยากให้เข้าไปเจอน้องก็ไปเจอน้องแล้วก็แบบ
ล่าสุดล่าสุดคอนนี้
โอ้โหน้ำตาท่วมค่ะเพราะว่า
เรียกได้ว่า complete ไหมคะกับการเป็นเป็นมัมหมี่
สุดๆค่ะคือต้องบอกว่าคือแกน่ะอืมเคยเจอน้องครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็แอบไปดูน้องบ้างเป็นเทียวเทียวนะคะที่ที่เอ็มสเฟียอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อันเนี้ยเป็นการเจอจังๆครั้งที่สองแล้วแบบเรารู้สึกว่าน้องอ่ะต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยอ่ะแล้วเขาก็ยังคงมอบพลังบวกให้ทุกคนนะแบบไม่แบบ
อืม อืม
ไม่เคยเห็นน้องแบบเหนื่อยหรือยมหรืออะไรเลยคือรู้สึกว่าน้องเป็นพลังบวกมากๆก็เลยวันนั้นก็เลยแบบ โอ้โหแบบ ปลื้มอ่ะปลื้มเหมือนเหมือนดูมาดูลูกสาวแบบงานโรงเรียนลูกสาวอ่ะใช่ค่ะก็ก็ก็ดีใจอะค่ะที่ได้ได้เจอแล้วก็ อ่ะนั่นแหละค่ะใช่ไปดูติดตามใน ไอ จี TikTok ได้น้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลสุด
ครับ
ๆโอเคค่ะแล้วไปขอบคุณนะคะได้เลยจ้าขอบคุณจ้า
โอเคค่ะ อินเสิร์ตอีกทีนึงค่ะ
โอเคค่ะ ไงจ๊ะ โอเค โอโอเคได้ได้ เริ่มจากอะไรยังไงนะคะ อ๋อโอเคได้ค่ะ อ้าว มาแล้วค่ะเกรซสันเก้า โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอ move โต๊ะถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ